นี้นะคะเนื่องในโอกาสเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายจักรพงษ์แสงมณีค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจึงขอเชิญชวนข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งนะคะการบริจาคโลหิตเนี่ยยังเป็นการสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทยเพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยได้ขณะนี้ยังมีผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตอีกเป็นจำนวนมากการบริจาคโลหิตถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่จะนำไปช่วยคนป่วยได้ซึ่งหากได้รับการบริจาคโลหิตครบ สิบ ล้านซีซีตามที่ตั้งเป้าเอาไว้แล้วจะสามารถช่วยผู้ป่วยได้ราว หกหมื่น คนด้วยกันค่ะ
มีตารางนะครับในการนี้เองก็เป็นหนึ่งในสิบโครงการที่ดำเนินการในนามของรัฐบาลนะครับในการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลนี้ประชาชนทั่วไปครับสามารถร่วมทำความดีครั้งนี้ได้นะครับจะมีตามสถานที่ดังนี้นะครับในเดือนกรกฎาคมศกนี้นะครับ
ค่ะ
ตลอดเดือนที่ตำรวจภูธรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นในวันที่สิบกรกฎาคมนะครับกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับบชสอทสามกรุงเทพมหานครนะครับในวันที่สิบสองกรกฎาคมโรงพยาบาลธนาคารเลือดมหาราชจังหวัดเชียงใหม่และอาคารพระจอมเกล้าสำนักงานปลัดกระทรวงอวกรุงเทพมหานครในวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมศูนย์สภากาชาดห้างเทอร์มินอลจังหวัดนครราชสีมาวันที่สิบเก้ากรกฎาคมกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการตชดที่สิบสามจังหวัดกาญจนบุรีอาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์อาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกรุงเทพมหานครในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับอาคารนวมนะครับสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะครับกรุงเทพมหานครและที่ทำการอำเภอทับถิ่นจังหวัดอุทัยธานีวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมตำรวจภูธรภาคแปดจังหวัดภูเก็ตนะครับโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครและสำนักงานปปทกรุงเทพมหานครวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลภูมิพลกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงานศาลยุติธรรม กรุงเทพมหานคร ตำรวจภูธรภาค หก จังหวัดพิษณุโลก และโรงพยาบาลปทุมธานี
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี และในช่วงสิ้นเดือนครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร และอาคารตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรครับ
ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนะคะ สามารถที่จะบริจาคได้ที่ตำรวจภูธรภาค สี่ จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง และหน่วยงานโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศค่ะ โดยเริ่มวันที่ สอง สิงหาคมนะคะ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด สภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครและขอนแก่น วันที่ แปด สิงหาคม กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนกรุงเทพมหานครค่ะวันที่ สิบห้า สิงหาคม ที่ไปรษณีย์ไทยกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบหก สิงหาคม สำนักงานปปช.จังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สำนักงานศาลปกครองกรุงเทพมหานครค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สำนักงานประกันสังคมส่วนกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีในเดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนนะคะก็จะมีหลากหลายจังหวัดที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนไปอย่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนที่ตำรวจภูธรภาค สี่ จังหวัดขอนแก่นค่ะวันที่ สิบสาม กันยายนสำนักงานปปช.จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบห้า ตุลาคม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกรุงเทพมหานครวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ไปรษณีย์ไทยกรุงเทพมหานครนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สำนักงานประกันสังคมส่วนกลางจังหวัดนนทบุรี วันที่ สอง ธันวาคม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สอง และวันที่ สิบสาม ธันวาคม สำนักงานปปช.นนทบุรีค่ะ